หมอปลาคุณจีรพันธ์เนี่ยนี้ไม่ได้จะเชื่อนะฮะว่าเอาเด็กไปสังเวังเวยเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เจ้ว่าอย่างไรบ้างเจ้าตัวเจบอกว่าป่าไม่น่าใช่น่าจะเป็นผียาบ้ามากกว่านะคะและจากข้อมูลเนี่ยข่าวทั้งลูกทั้งเมียก็บอกว่าติดเหล้าคนในพื้นที่บอกกินเหล้าน่าจะกินเหล้าจนเมาเป็นพวกอาการป่วยเพิ่มจนประสาทหลอนผีป่าเนี่ยมันไม่มีจริงหรอกตัวเองมอปลาค่ะครับวันนี้ បូបហេបូបអាបូបហេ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 